สวัสดีครับ และนี่คือคลิป Tarkov ที่หลายๆคนขอมาจริงๆก็ไม่หลายคนหรอกก็คนเดียวนะ พูดให้มันดูเยอะเฉยเอาละในคลิปนี้ก็จะเป็น funny moment นะครับหวังว่าทุกคนดูแล้วจะสนุกกันนะฮะมีอะไรอยากให้แก้ไขตรงไหนบอกผมได้ใต้เม้นต์เลยนะจะนำไปปรับปรุง Let's go ครับผมขอให้สนุกครับ เมื่อลูกของคุณต้องการจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต
แม่ครับผมอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
โอ้ได้เลยสิลูกไปก่อนไปก่อนซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่า Remember no Russia
Vampire Crossing Embrace
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
นั่งสตรีมเกมแตก
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนซุ่มโจมตีไอ้สัส โอ้โดน bot ยิงเย็ดแม่ห่วยเอ้ยอีกแล้ววะ และนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่เรากำลังทำภารกิจ mark รถตู้สามคันในช่วงสองคันสุดท้ายผมดันเอาเครื่อง mark mark ใส่คันที่สองหมดสองอันเลยและนี่จะเป็นเหตุการณ์สุดมึนของผม
เอาไปนั่งในนี้ นี่เข้าข้างๆก็ได้ เออ
Scav มันยิงผมมันยิงใครวะนะ
ไม่น่าใช่ผมนะ ผมอยู่ตรง
ผมไม่มีเวลาขึ้นแล้วนะ อันเดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณคุณคุณถอยหน่อยคุณถอยหน่อย
โอเคฮะ
มาอีกรอบหนึ่งนะโอเค อันนี้
นี่ผมยืน
อุ้ย เดี๋ยว ผมผมเสร็จยังวะ เฮ้ย เมื่อกี้หยิบของผมไปเปล่าอ่ะ
ใช่ผมนึกว่าคุณไม่ได้ใช้
หยิบของกันเองทำไม หยิบของกันทำไม
ผมก็ด้วยผมก็ด้วย
โอ้ย
ผมนึกว่าแบบเอ้ย
โอ
เขาซื้อมาสี่อันหรือเป้ล่าวะทำไมเขา
ย
drop วะเขาอาจจะไม่ได้ใช้เอ้ยของผมว่าดันยัดไปใส่คันเดียวสองอันน่ะ ผมไม่พอ
โอ้ย
ครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ของเพื่อน หยิบของเพื่อนทำไมครับ
อะไรกันครับ
ผมขอโท
หยิบทำไม
ษ
ผมว่าเลขผมมันหมดจะไวจังวะหันมาทีอ้าวหยิบของผมเฉยเลย
เดี๋ยวผมซื้อให้อ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ไม่ผมผมผม
ไม่เป็นไรไม่
เออ
ผมทำผิดผมกดผิดไอ้ผมนึกว่ากดตู้นั้นอ่ะ
ไม่ไม่
ก็ก็ mark ไว้ดิยังไง
มัน
แล้วใครรี
ก็ต้องเอาอยู่
mark อ่ะรี mark รี drop ให้เขาเขาต้อง mark อีกรอบ
ผมมันไม่เหลือผม mark ใส่คันนั้นอ่ะสองอันอ่ะ
เนี่ย
อ้าว
มันกดทีมไปสองอันเลยอ่ะ
mark ทำไมสองอา
ผมกด
เอาเนี่ย
mark ทำไมสองอา
ผมก็ดูไม่รู้
โอ้ย
เอาอันนี้เอาเอาอันนี้ตัวตายครับ
Asshole! Piece of shit. Goddamn Ruskies.
ไม่เป็นไรนะผมผิดไปแล้วผมขอโทษ
You mother! Yeah, yeah, keep saying that!
ไป
อยู่ดีไปตบของเพื่อนเฉยเลย
ไป ไปออก ออก
ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
ออก
ไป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 
เก็บเฉยๆไม่ว่า
เย้
มัน
นะเก็บเสร็จใช้ด้วย
มัน
ไปเลย
มัน มันก็ไม่ได้แพงนะจะเก็บของเพื่อนไปขายทำไมเนี่ยนะ
ใช่ใช่ มัน
ไอ้เหี้ยแบบแบบเฮ้ยเฮ้ยเอ้ารถนี้ต้อง mark ด้วยเหรอเอ้าแล้วทำไมเขาทิ้งอ่ะ
มาครั้งเดียวคันละอัน
ผม
ผมก็แบบ
ไปเก็บของเขาทำไม
ได้ทิ้ง มันกำลัง mark อยู่กำลังนับถอยหลังแบตจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
เอ
ไอ้นั่นก็ดีใจเฮ้ยผมหายไปแล้ว
เร็วหายไปแล้วโดนเก็บไปแล้ว
ว่าไอ้เหี้ยทำไม ไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยเลขแม่งหมดไวจังวะ
ผมหายไปแล้ว
มี
เชี่ย
มีการบอกให้ผมถอยมีการบอกให้ผมถอยด้วยนะ
เอ
คุณถอยหน่อยคุณถอยหน่อย
ถอยถอยแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่เกี่ยวของผมเฉยเลย
ผมก็ผม
เลขผมหายไปแล้ว
ผมคิดว่า ผมคิดว่าเขา drop ไงแบบเอ๊ะทำไมเขาถึง drop นะเขาซื้อมาสี่อันหรือเปล่าเขาเลยแบบเหลืออันนึง drop แม่งอะไรเงี้ยเฝ้า cover ผมอะไรเงี้ยผมก็เก็บปุ๊บแล้วก็วาง
เดี๋ยวจะ
โอ้
เลขผมหายไปเลย
airdrop ใครจะเอาก็เอากูไม่เอากูไปแล้ว
ขึ้นขึ้น
กลับแล้ว เสียดายว่ะ airdrop มันตกไกลไป ว่าจะตั้งหน่วยล่า airdrop ซะหน่อย
เว้ยเอ้ยรถยนต์มาแต่ไหนสลอยไอ้เหี้ยนี่
โอ้โอ้ don't shoot don't shoot
โอ้
ดัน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 คลายเบรเบ้ ดันเดิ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 น อ้าวเพื่อนกูโดนฆ่า มันขึ้นข้างบนจอ ตรงไหนวะตรงไหนวะ
คุยอะไรเฮีย scav play หรือส้นตีนอะไรก็ไม่สนนะมึงยิงกู
โอ้โอ้ แหลมไอ้เหี้ยเอ้ย
หุยโห โห โห เฮียนี่ไม่ธรรมดา สัตว์นรกเจอกูกระสุนธรรมดาด้วยเป่าหัวโยกควาย
โอ้
เฮีย เปิดกูก่อนไม่ได้เปรียบนะครับ
เออเออเออสัตว์เปิดเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ย
เออเฮีย เจอกูศอกสับแบบไม่ตอกกลับเจอกูย้ำศอกแบบศอกแล้วหลับไอ้เหี้ยนั่งพับไปดิควายโง่ idiot damn shit you know ไปว่าอะไรวะไอ้เหี้ยมึงใช้ปืนโอ้มึงเอา เอ็ม แปด ห้า ยิงกูก็ว่าแล้วทำไมกูตายยากกูเก่ง หน้าหี เวลหกห้าโดนโดนโดนกูนอนยิงอ่ะเล่นอย่างโง่อ่ะกูชอบอ่ะโดนกูอุ้มเอ๋อไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้ว
ไอ้หน้าหีไอ้หน้าหี ควายนรก